สวัสดีนะครับ เจอผมไม่อยากบอกชื่อและเบื่อนะชีวิตเนี่ยวนเวียนอยู่กับการสุ่ม ไม่ต้องไปไหนแล้วแหละ ผมว่าจะสร้างบ้านใน ROV อยู่แล้วแหละครับผมจะเผาบ้านในชีวิตจริงทิ้งซะ เปิดมากี่ทีก็เจอแต่ไอหมาสุ่มใช่ไหมล่ะก็เหมือนเดิมครับก็เดี๋ยว คลิปนี้ลงไปเนี่ยแสดงว่าผมกำลังขี่รถหรือว่ากลับไปที่บ้านอยู่นะเพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะเดินทางไปบ้านนะครับ1วันเอ้ย2วัน1คืนนะครับกลับวันศุกร์ช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับเจอกันแต่ว่าก่อนที่จะไปมาทำคลิปนี้ให้ดูก่อนเพราะว่าพอดีว่าเห็นมันมีของใหม่ให้เราเล่นกันก็คือกระดานแห่งโชคชะตาเคยมาแล้ว1ครั้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับกิจกรรมนี้ก็หลายๆคนเคยเห็นผมทำหรือว่าเคยเห็นผมเล่นแล้วใช่ไหมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นกระดานอย่างนี้นะครับมันจะมีโอกาส 6% เนี่ยที่เราจะกดทีเดียวปั๊บแล้วเราได้เลย1ตัว หรือว่าการันตีนะครับสุ่ม11ทีเนี่ยเราจะได้เลย1ตัวแต่ไม่รู้เป็นตัวไหน ผมมีเกือบทุกตัวแล้วนะครับแต่ตัวที่ยังขาดก็คือทาร่าแรดนะครับแล้วก็ทาร่าแรดลูบูแล้วก็นาตยาโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้หรือเปล่าตัวที่ผมมุ่งหวังหรืออยากได้ก็คือแรดทาร่านาตยาส่วนลูบูไม่ค่อยอยากได้เพราะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ โอเคนะครับถามว่างบในการสุ่มใช่ไหมก็งบประมาณในการทำคลิปนี้นะครับ750แล้วกัน จัดไป นะครับทุกคน เรามาลุยกันเลยดีกว่าครั้งแรก นะครับเราต้องเคลียร์ในจดหมายด้วยนะ นี่ไงมันชอบเป็นอย่างนี้ไง สุ่มในคอมมา มึงคิดว่ากูตลกไหม ไม่แก้หน่อยวะคนเล่นในคอมก็เยอะนะเฮ้ย คือเนี่ย ปัญหาที่ไม่ได้อัดในจอหรือไม่ได้เอาชิบะมาให้ทุกคนได้ดูกันก็เพราะว่าอย่างนี้ไง กิจกรรม ROV หลายกิจกรรมแล้วที่มันพอเราเล่นในโปรแกรมจำลองมันสุ่มแล้วเกิดปัญหาอย่างเงี้ยครับ โอเคเดี๋ยวผมสุ่มในมือถือแล้วกันนะครับก็ชิบะมาต้นคลิปกับกลางคลิปนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะใช้มือถือในการสุ่มกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะเป็นยังไง กูมาแล้วท่านผู้ชมบอกไอ้หนวดมาแล้วหมากูหายอีกแล้วมาแล้วครับคนเลี้ยงหมา ก็จำใจเนาะชิบะมาไม่ได้เพราะว่าแอปไอกิจกรรมนี้คือเราไม่สามารถลุ้นในแอปพลิเคเราไม่สามารถลุ้นในโปรแกรมจำลองได้ ดังนั้นก็ดูหน้าตาอันโจรๆของผมไปก่อนนะครับหนวดงอกเยอะมากเลยตอนนี้ โอเคเดี๋ยวผมล็อกอินในมือถือก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขยายเป็นจอใหญ่ๆแล้วกัน เหมือนเดิม เห็นหน้าชัดมาก ดูหนวดดิ วันที่3หลังจากที่ทำคลิปนั้นมา คิ้วปริงสะพานตรงนี้เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศที่บ้านผมที่เป็นบ้านผมจริงๆให้ดูนะครับปัจจุบันที่ผมอยู่คือห้องเช่า ถ้าใครอยากดูเนี่ยผมขอ1,000 ไลค์คลิปนี้ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศที่บ้านผมให้ดูแล้วก็ที่บ้านหลังบ้านผมมีทะเลด้วย อ่ะดูนะ ท่านผู้ชมอาจจะดูไม่ชัดเจนนะครับ ก็คือมันมีแรดมีลูบูมีทาร่ามีนาตายานะครับก็ดูไปก่อนเด้อโอเคผมจะกดสุ่มละครั้งแรกครับ ครั้งแรกเราได้หีบ อะไรไม่รู้2อัน ครั้งที่2เราได้ลูกแก้วครั้งที่3เราได้เพชรครั้งที่4เราได้หีบครั้งที่5เราได้เพชรครั้งที่6เราได้หีบ7 8 9 10ครั้งสุดท้ายครับเราจะได้1ตัวถาวรในนี้แล้วนะครับปึ๊บ โอ้ Holy fuck คุ้มและเลิก ท่านผู้ชมไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ นะ แวนบัคเราก็ได้มาแล้วนะ ท่านผู้ชมคือตอนนี้เนี่ย ผมได้ทาร่ารีเจนมาแล้วครับเดี๋ยวผมออกเข้าใหม่ก่อน เห็นหน้าผมในโทรศัพท์ปะ Tencent Game Tencent Game Tencent Game จริงๆอยากจะเก็บคูปองไว้ด้วยแหละนะไว้ทำให้ทุกคนได้ดูหลายๆอีเวนต์หลายๆคลิปไม่อยากจะผ่านทีเดียวหมดนะครับตอนนี้เราก็ได้ทาร่ามาแล้วเดี๋ยวเราจะลองสุ่มอีกสักทีหนึ่ง นะครับเปลี่ยนงบประมาณหน่อยละกันจากที่บอกว่า700ก็ขอเป็น500 600นะ ก็เป็น11ครั้ง2ทีก็22ครั้งนะครับ เผื่อครั้งต่อไปเราจะได้แรดหรือว่าได้ตัว อื่น โอเค รับทาร่าก่อนเลย นี่ฮะทาร่ารีเจน ได้มาแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทาร่ารีเจนราคาเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ได้มาครอบครองแล้วเรียบร้อย แล้วก็เป็นกล่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้ฮะรับไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปลุยเปิดกันในกระเป๋าอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นอีเวนท์ที่ได้ง่าย มากๆเลยทีแรกกะว่าน่าจะดื้อๆหน่อย น่าจะได้ยากๆหน่อยเราทำภารกิจ1คูปองสำเร็จแล้วใช้1คูปองโอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อที่กระดานเลยแล้วกันนะครับ ตัวต่อมาที่เราเล็งคือนาตายานะครับถ้าเราได้นาตายาหรือว่าแรดคือภารกิจเราสำเร็จเลย จบนะครับเป็นอันจบเป็นอันเสร็จสิ้นโอเคลุยต่อฮะ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5ครั้ง6ครั้ง7ครั้ง8ครั้ง โอ้โห ได้ลูบูมาก่อนที่จะถึงกำหนดหรือเปล่า ไม่ลูบูตรงกำหนดเย็ดแม่ โอ้ได้ตัวที่เราไม่อยากได้นะท่านผู้ชม ตอนนี้คูปองเราเหลือเท่าไหร่ 2,400 โอเคท่านผู้ชม เราเก็บคูปองไว้ใช้กับอีเวนต์อื่นดีกว่านะครับ คือภารกิจของเราก็คือเราต้องการทาร่าถูกป่ะแล้วเราก็ได้ทาร่ามาแล้วถึงเราจะไม่ได้นาตายาแต่เราได้ทาร่ามาแล้ว ยังไงเราก็คุ้มแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรารับของพวกนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลุ้นอย่างอื่นต่อ มองไม่ชัดขอโทษด้วยนะ มันมองยังไงให้ชัดวะตั้งตรงนี้ดีกว่า ตั้งตรงนี้แล้วกันนะครับผมใช้กล้องเว็บแคมในการถ่ายนะครับ ก็อาจจะดูยากๆหน่อยนะ ขี้เกียจใช้กล้อง ขี้เกียจใช้โซนี่ถ่ายฮะมันต้องดึงไฟดึงอะไรอีกเดี๋ยวผมต้องนอนละ ได้ยิน เสียงฟันดาบกันไหมนะแฟนผมมันดูหนังอะไรก็ไม่รู้ เรียกดูหนังอะไรอะ ดูหนังอะไร
หนูล่าฟ้าเดียวไง
หนึ่งล่าฟ้าเดียวโอเคเราเปิดอันอื่นนะฮะเปิดอันนี้ มีเอฟเฟกต์นะ มีเอฟเฟกต์จี๊ดนะหลังจากที่เราบ่นไปหนึ่งคลิป กล่องอื่นมีไหม กล่องอื่นก็ยังไม่มีนะมีกล่องนั้นกล่องเก่ากล่องเดียว กล่องไหนที่เป็นกล่องเก่าแม่งก็มีหมดเลย โอเคท่านผู้ชมเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็พูดได้เลยว่า มี skin ทาร่ารีเจนแล้วเรียบร้อย เนาะ แล้วก็ได้ลูบูมาอีกหนึ่งตัวนะครับสรุป
ห้องนี้ไม่มีรูบูเหรอ
skin ลูบูไงมันมีอีก skin หนึ่งอะ โอเคแพทเราเยอะเหลือเกิน ซื้อมาเปิดเล่นๆขำๆก่อนปิดคลิป หนึ่งที หนึ่งที หีบชิ้นส่วน skin สี่หีบ หีบชิ้นส่วน skin อู้ คุ้มไปอีก มาเปิดเล่นๆ คุ้มไปอีก โอเคครับขอบคุณ Garena ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะสำหรับวันนี้สรุปคร่าวๆเราเสียคูปองไปทั้งหมด500 คูปองนะครับสังเกตจากตรงนี้ หายไป5นะครับ500 คูปองสรุปได้ skin ลูบูมา1 skin ได้ skin ทาร่ารีเจนมา1 skin แล้วก็ได้ skin น้องวิสนะครับมาอีก1 skin นะครับสรุปได้3 skin นะครับผมก็ถามว่าคุ้มไหมคุ้มแน่นอนนะฮะไม่ต้องสืบเลย นะฮะนี่ลูบูเพิ่งมาเพิ่งเข้านะครับลูบูเรียบร้อยฮะ เป็นของผมแล้วเรียบร้อย นะเจ๊ะ ไม่อยากพูดอะไรเยอะนะเดี๋ยวไว้เจอกันหลังผมกลับมาจากที่บ้านดีกว่าเดี๋ยวผมมาจัดต่อยาวๆให้ นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายใครที่ยังดูจนจบนะครับ อาจจะกาออกไปเยอะแล้ว ท้ายคลิปแถมให้นิดนึงหลายๆคนสงสัยว่าด้านหลังผมมันมีอะไรบ้างใช่ไหม ผมไม่เคยรีวิวห้องเลยนะ มันจะมีนี่ลูกบอลด้านบนลูกบอลด้านบนคือผมจะเก็บแบงค์20ไว้นะครับลูกบอลนี้ผมจะเก็บแบงค์20ไว้เต็มเลย นะครับเก็บไว้เยอะมากๆเวลาผมใช้แล้วถ้าหากว่ามีแบงค์20เหลือผมจะเอาแบงค์20มาใส่หมดนะครับกติกาเราคือห้ามใช้แบงค์20 แล้วก็อันนี้เป็นปืนอารมณ์นะครับ ไม่ใช่เป็นปืนบีบีกันแต่อย่างใด นะครับ แล้วก็มีการแปลงกันเกิดขึ้นด้วย ก็คือเอาเลเซอร์กระโปงมาติดตรงนี้ เพราะเลเซอร์มันใช้ไม่ได้ กระบอกนี้ซื้อมา400กว่าบาท เอามาเล่นยิงขำๆครับ เป็นเลเซอร์ป่ะ อันนี้เอาไว้ยิงเพื่อนฮะ เอาไว้ยิงเพื่อน รีวิวเหมือนรีวิวห้องมาในตัวคลิปนี้ แล้วก็อีกอย่างที่มีก็คือจะเป็นทอนต้นทันตะวันแดน คือเราเปิดแล้วมันจะเต้นเว้ย ดูนะ ใส่ทานก่อนทานเลย นี่ จะเต้นประมาณนี้ มันมีทั้งหมด 28 เพลงนะครับ ส่วนด้านล่างนี่จะเป็นแบตกล้อง GoPro อันนี้กล้องโซนี่ที่ซื้อมา อันนี้เป็นพวกหมวก ต่างๆ นานา มีหมวก PB หมวกย่าตาลีบัน หมวก ฟาส แล้วหมวกกากๆซื้อมาจากตลาด แล้วก็มีหมวกทีโม่นะครับ มีนิยายอยู่ไม่กี่เล่ม ผมไม่ได้อ่านแฟนผมอ่าน ส่วนนี้เป็นกล่องที่ไว้ใส่ของมีค่าอย่างทอง แล้วก็บิน เป็นบินเกี่ยวกับบินประกันของที่มีราคาที่เราซื้อมาใช้ถ่ายงาน นะครับ แล้วก็มีการ์ดจอข้างหลังของกล่องหมดเลย แล้วก็อันนี้เป็นของที่ใส่ป๊อปคอร์นจากโรงหนัง ไม่รู้มันเรียกว่าตัวอะไรนะ ตามนั้นครับ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ แล้วก็มีน้องแมวด้วยอยู่ด้านล่าง นี่ โอเคทุกคน ขอบคุณที่รับชม เดี๋ยวไว้เจอกันหลังผมกลับนะครับ